เรียบร้อยครับผมเจ้านำเงิน ตัวลูกดำแล้วตัวแม่ดำเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเรามาต่อแล้วก็ไปชั่งรถเปล่ากันครับ วันนี้ก็อยู่ที่ <coughs> อำเภออะไรอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ ฉะเชิงเทราครับผม วันนี้บรรทุกข้าวมาจาก เชียงยืนสารคาม ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับเดี๋ยว เราจะไปไหนกันต่อก็ ใครมีงานก็เรียกใช้บริการได้ครับผม ก็ลงเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้ ข้าวเชียงยืนสารคาม ของอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับ นี่ก็รอชั่ง รถเปล่าออกนะครับผม รอดูว่าน้ำหนักข้าวจะเหลือเท่าไหร่ นี่ก็เพิ่ง ได้ป้ายทะเบียนมา นี่เลขสวย แล้วก็ไอ้บังฝุ่นนะครับบังฝุ่นที่แรก มันจะเป็นไอ้ท้องช้างอ่ะ อันนี้จัดทรงใหม่ครับ จัดทรงใหม่แล้วก็จะอยู่ <coughs> ประมาณนี้นะ แล้วก็จะตัดตัดออกเพราะว่าปกติจะยาวอยู่ กว้างอยู่ประมาณนี้ครับ ตัดออกประมาณฝ่ามือหนึ่ง นี่ก็จะดูแบบ ไม่ล้นมากเกินไป นี่ตัวท้ายก็ตัด ตัดทั้งบนตัดทั้งข้างครับแต่ว่าเราไม่ตัดขอบอันนี้ ขอบด้านนอกเราไม่ตัดให้เสียเราตัดด้านในเอา แล้วก็ทำทรงใหม่ครับจากท้องช้างก็เป็น ประมาณนี้ครับผม ก็จะไม่ล้นมาก ดูแล้วก็ พอดีเนาะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างเอี่ยวว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์กันมาครับว่ามันล้นมากไปหรือว่า ต้องตัดอีกไหม หรือว่าเท่านี้พอดีครับ น่าจะพอดีนะสำหรับผม คิดว่าน่าจะพอดีกับตัวลูก เพราะมันก็ล้นไม่เยอะ เนี่ยถ้ามองเล็งไปเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับทรงตัวหลังไม่ได้แก้ครับแก้แต่ตัวแม่ นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ไปครับจบงานแล้วเดี๋ยวไปชั่งรถออก เราจะไปไหนกันต่อเดินทางไปไหนกันต่อก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ช่างเอี๋ยวลั่นทุ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องพี่สาว สาวเอพาลุย เดี๋ยวก็เดินทางต่อครับ นี่เลย เจอที่ไหนก็ฝากทักทายด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างเอี๋ยวลั่นทุ่ง ของเราครับผม ไปครับ หนูเข้าไปเทข้าวมา ฝุ่นเกลอะเลย